สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกอ่องเหนือกันนะครับผมมาดูส่วนผสมกันเลย มีหอมกระเทียม มี น้ำมะขามเปียก มะเขือเทศ พริกแกงส้มนิดนึงนะ เราบางคนก็ไม่ใส่แล้วแต่สูตรนะฮะ อันนี้เป็นสูตรของคุณแม่ผมเอง เราลองมาทำทานดูว่าจะอร่อยแค่ไหน แล้วก็มีกะปิครับ แล้วก็มีกะทิต้องใช้น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บจะดีที่สุดครับ แต่ผมอะไม่มีก็จะใช้น้ำตาลทรายแทนได้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวนี้เราก็มาตำกันเลย ครับตำให้ละเอียดเลยนะ น้ำพริกอ่องเหนือทานกับพวกผักสดจะเข้าที่สุดเลย ผักสดนี่สุดยอด พริกกระเทียมตำลงไป แล้วก็จะลืม มีหมูบดด้วยหรือหมูสับผมแช่น้ำอยู่หรือเอาให้ดู ตำไปเลย ตำให้ละเอียดนะครับ น้ำพริกอ่องเนี่ยจะมีรสชาติ หวานนำแล้วก็เปรี้ยว แต่ว่าหวานไม่มากนะพอดีพอดีนะครับ ระหว่างที่ผมตำอยู่เนี่ยผมก็จะใส่กะปิลงไปด้วยกะปิ ครับ เพื่อ เอาไว้เผื่อตำพริกลงไปนะน้ำแกงจะไม่กันให้ไม่ให้กระเด็นนะแล้วก็เป็นสูตรใส่กะปิด้วยนะครับ ประมาณนี้ แล้วแต่สูตรนะบางที่ก็ทำเหมือนกันบางที่ก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่บางสูตรเนี่ยที่บางที่เขาจะไม่ใส่กระเทียมเลยนะ จริงๆผมใส่นะฮะ แต่ถ้ามีพริกจินดาแดงด้วยเนี่ยเม็ดใหญ่จะดีมากเลยเพราะว่าทำให้สีสันเนี่ยเขาสวยงามขึ้นของน้ำพริกอ่องนะฮะ อันนี้ก็น้ำพริกแกวแห้งนะครับแช่น้ำ ใส่ไปเลย ตำ ส่วนมะเขือเทศจะเอามาใส่ตอนผัด ครับ ตำให้ละเอียดนะ เมื่อวานพริกหนุ่มวันนี้พริกอ่อง กินในพวกแคบหมูได้เหมือนกันนะคู่กันแคบหมู ต่อไปผมจะใส่น้ำพริกแกงส้ม น้ำพริกแกงส้มที่เขาไม่ใส่กระชายนะจะดีมากเลย หน่อยหนึ่ง นะครับ อันนี้ บางที่ก็ไม่ใส่ มันแล้วแต่น้ำมันสูตรใครสูตรมันนะฮะ อันนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลย สีเริ่มออกแล้ว ให้เขาละเอียดเลยนะทำให้ละเอียดเลย ผมจะตั้งเตา ถอดกระทะแห้งก่อนใช้น้ำมันค่อนข้าง เยอะหน่อยไหมก็กลางๆนะครับผม มาดูหมูก่อนนะครับ หมูเริ่ม หมูบดนะครับเริ่มอ่อนตัวแล้ว น้ำตาลน้ำมัน ผมก็จะใส่ พริกแกงเนี่ยเครื่องแกงเขาหน่อยลงไปผัดเลยนะครับ น้ำล้างครกหน่อย เติมน้ำมันหน่อยนะครับ เติมไปด้วย ออกฉ่ำๆหน่อยเมนูนี้ เราจะเริ่มใส่หมูบดลงไปเลยนะ หมูบดใส่ไปเลย เบาไฟหน่อยนะครับ ก็ยังแข็งๆอยู่เหมือนกัน ทำทานได้นะเด็กๆก็ทานได้นะผมอยากที่ออกครับ ผัดไปเรื่อยๆนะ เติมน้ำลงไปอีกน้ำครก ผมก็จะใส่น้ำมะขามเปียกไปเลยนะ ปรุงไปแล้วนะค่อยๆปรุงนะเผื่อมันจะก็มือใหม่อ่ะมันจะเปรี้ยวนะครับผม มะเขือเทศใส่ลงไปเลย น้ำตาล เนี่ยครับจะลักษณะนี้ผัดออกไปเรื่อยๆจะได้เป็นน้ำพริกอ่องนะครับนี่ฮะ ครับนี่ เดี๋ยวก็จะผัดอีกแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปเลย โอเคครับ ขอจบคลิปรีวิวทำน้ำพริกอ่องเหนือ สวัสดีครับ